สวัสดีค่ะ
เออบอลลูนพินสุดาตันไพเราะนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ค่ะ
กูจำได้ยันนามสกุลเลยครับผม
โอ้ยังคงเป็นบอลลูนเหมือนเดิมนะครับผมพยายามมองหน้าคุณไว้นะครับ
ครับ ล็อกล็อกสายตาไว้ล็อกสายตาไว้
ล็อกสายตาไว้มีแว่นดำไหมเฮ้ย มันดึงสายตา
โอ้โหนี่มีคนบอกโอ้ยบอลลูนตำนานที่ยังมีชีวิตเขาบอก
เหมือนจริงเหมือนจริง โอ้โห
มีคนบอกว่าบอลลูนคือเน็ตไอดอลคนแรกของโลกใบนี้ของประเทศไทย
ค่ะ ประมาณนั้นตั้งแต่อินเทอร์เน็ตยังเป็นแบบโมเด็ม
รู้สึกไงหรอ
หายไปนานเลยเนาะไปทำอะไรอยู่อะ
เกือบสิบปีอะ ตอนนี้ก็เราทำ organize อยู่ค่ะ เปิดบริษัท
นางน่ารักนะ
แล้วก็เชิญ พี อาร์
นางดีลงานเนี่ยสุดเลย
โทรเองเลย
จริงเหรอ
โทรเองทุกอย่างต่อราคาต่อแล้วต่ออีกต่อจนแบบโอ้ยบอลลูนโอ้โห
ต่อราคาเยอะจริงเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้ลูนมึงให้กูไปฟรีเถอะขนาดนี้นะ
ก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่อัปเดตชีวิตหน่อยครับบอลลูน
มีหนังค่ะ สิบห้าบวก ไอ คิว ก็ชูดค่ะ
โอ้โห
โอ้
บวกใช่ไหม
ทำไมไม่ให้ผมเล่น
พระเอกเขาอายุสิบสี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นพ่อพระเอก
อ๋อเหรอเป็นเด็ก
อันนี้เกินไหมคะ
ก็ได้เป็น
อ๋อเหรอ
พระเอกเป็นน้องยอดค่ะทองเนื้อกาวเนี่ย
อ๋อแล้วบอลลูนเล่นเป็นอะไรในเรื่อง
เล่นเป็นอาอีแล้วอะ
อาร์ตถ้าเจอน้องของแม่เป็นอย่างนี้
นะ
ยากนะมึง
ก็ต้องถามอีว่าอีโอเคไหมเพราะถ้าอีโอเค
โอเค โอเคอะไรคะ
ไปถึงไปไหว้เจ้าด้วยกันได้ไหม
อ่ะเออเออ
อ๋อได
อย่างเงี้ยไปไหว้
้
เออ
เจ้าด้วย
ได
ได้ห้นังเข้าเมื่อไหร่อ่ะลู
กันได้ไหม นะ
สามสิงหาคมค่ะ
ไว้ลูก โอ้วันเกิดผมเลยเป่าเทียนนะครับ
สาม
กูไม่ได้ตีนจิกมานานแล้วนะวันนี้รู้สึกไดอะล็อกวันนี้ได้ใจกูเหลือเกินเอาอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นธรรมเนียมของของบริษัทเราอ่ะอาร์ตจัดการสิ
บอลลูนครับเคยโดนมีดบาดไหมฮะ
ค่ะ เคยนะคะ
โอ้
นิดนิดหน่อยหน่อยๆเฮ้ย
เวลามีดบาดบอลลูนร้องไงครับ
โอ้โห
เฉือนปั๊บ
ปกติคนปกติเขาจะร้องกันยังไง
ก็โอ๊ย
คนปกติ
อ๋อ
อืมอะอะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินเลยขออีกที
อ๋อ
ถ้าอยู่ดีมันบาดห้าทีเลยอ่ะ
เออผมพูดโอ้โหบาดไปบาดมาอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋อพอแล้วยังไม่ถึงห้าปกติเราไม่ถึงห้า
คว้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมมา subscribe ที่ช่อง
ATIME Online Channel จ้า
สุดยอด
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพ่อ